Victoria Black Eagle Maverick at Hidden Lab บางแสน วันนี้ Aroma Online Store พามาชมงานติดตั้งเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Pure Brew Victoria Black Eagle Maverick ที่ร้าน Hidden Lab บางแสน ร้านนี้อยู่คู่บางแสนมานานแล้วบริเวณทางขึ้นเขาสามมุก มีวิวทะเลให้นั่งชิลด้วย วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีในการเปลี่ยนเครื่องใหม่ทั้งที ทางร้านก็อยากได้เครื่องที่เทคโนโลยีล้ำสมัยมากที่สุด ที่สามารถที่จะชงได้ทั้งแบบ Espresso และแบบ Pure Brew จนมาจบที่ Victoria Black Eagle Maverick ของเรานั่นเองค่ะ ระบบน้ำไฟพร้อมก็ใช้เวลาติดตั้งไม่นาน แล้วก็สอนการใช้งานอย่างละเอียด จนน้องๆบาริสต้าเนี่ยเข้าใจ เพราะว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ถึงเทคโนโลยีภายในจะล้ำสมัยแค่ไหน แต่ก็ใช้งานง่ายสุดๆเลยค่ะ บาริสต้าก็เก่งกาแฟก็ดี เครื่องก็สุดล้ำขนาดนี้ รับรองเลยว่ากาแฟร้านนี้อร่อยขึ้นอย่างแน่นอนด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยของ Black Eagle Maverick ลองไปชิมกันได้นะคะสำหรับใครที่เคยไปแล้วก็ลองแวะไปอีก ไปลองชิมว่าเครื่องใหม่ของเขาจะเป็นอย่างไรสำหรับรสชาติของกาแฟ นอกจากกาแฟที่ว่าเด็ดแล้วเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆก็ยังมีอีกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในร้านกันบ้างนะ ว่ามีมุมไหนน่านั่งชิลกันบ้าง ที่นี่บอกเลยว่ามีมุมให้นั่งหลากหลาย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นส่วนตัวสุดๆเลย เรามาสั่งเครื่องดื่มกันก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปนั่งมุมไหนก็ได้ ข้างบนก็ได้ ข้างล่างก็ได้ indoor ก็ได้ outdoor ก็ได้ อยากรับลมทะเลฟังเสียงคลื่นชัดๆก็ลงมานั่งข้างล่างได้ มีที่นั่งเพียบ Aroma Online Store ขอขอบคุณคุณการบอสของร้านที่เลือกเครื่องชงสุดเท่ไว้ให้บาริสต้าคูๆได้ใช้กัน